สวัสดีครับทุกท่านวันนี้แมงกีนูนก็จะพามาศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโพธิ์ จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับในยุค คาร์บอนิฟอรัสตอนปลาย ถึงยุคฟอร์เมียน ประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม ถึง สองร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อน ในยุคประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาบริเวณแห่งนี้จะเป็นท้องทะเลน้ำตื้นเก่า ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ตำบลบ้านโพธิ์นี้จะเป็นท้องทะเลน้ำตื้นเก่านะครับ ก็เราจะพบ ที่ ที่ภาพนี้ก็จะเป็นเหมือนข้าวสารที่กลายเป็นหินนะครับข้าวสาร หรือ เราจะเรียกกันว่าข้าวสารหินหรือคดข้าวสาร เป็นสิ่งที่คนไทยเราทั่วไป รู้จักกันดีมานานแล้วในฐานะที่เป็นเครื่องรางของขลัง แต่ในทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเขาเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า ฟิวซู ลินิตนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลซึ่งสูญพันธุ์ ไปนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปีมาแล้ว ที่มันยังคงรูปร่างไว้ให้เราเห็นได้ ก็เพราะว่าตัวของมัน มีโครงร่างแข็ง สร้างจากแคลเซียมคาร์บอเนต มันมีขนาดเฉลี่ย หนึ่ง เซน อาจยาวได้ถึง สอง เซนติเมตรนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ รูปร่างเป็นทรงกลมบ้าง เป็นทรงรีบ้างคล้ายเมล็ดข้าวสาร จึงมักเรียก กันว่าข้าวสารหินหรือ คดข้าวสารนะครับ เป็นซากดึกดำบรรพ์ ดัชนีที่สำคัญในช่วงยุคคาร์บอนิฟอรัสตอนปลาย ถึง ยุคฟอร์เมียน ประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม ถึง สองร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อน ในบริเวณท้องทะเล น้ำตื้นแห่งนี้ ที่ มีซากดึกดำบรรพ์ของคดข้าวสารหรือ ข้าวสารหินต่างๆ โดยปกติทั่วไป เราสามารถพบซากดึกดำบรรพ์ของฟิวซูลิ นิต ได้ในเนื้อหินปูนโดยเฉพาะหินปูนในยุคฟอร์เมียน แต่บางครั้งสามารถพบได้ในชั้นหินที่แทรกอยู่ระหว่างชั้นหินปูนซึ่งเราสามารถคัดแยกมันออกจากเนื้อหินที่ขูดแล้วได้เป็นตัวๆแบบนี้ และภาพถ่ายทั้งหมดเป็นบางส่วนของฟิวซูลินิตที่พบในท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโพด อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ บริเวณท้องทะเลน้ำตื้นแห่งนี้ จากภาพแรกมาจนถึงภาพนี้นั้นก็จะเปรียบเทียบให้ดูขนาดและรูปร่างของฟิวซูลินิตกับข้าวสารหินที่เราหุงกินทั่วไป และยังมีซากดึกดำบรรพ์ต่างๆที่พบเห็นเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นซากหอยตะเกียง หรืออาจจะคล้ายหอยแครงในปัจจุบันนี้ สามารถพบได้เป็นจำนวนมากในท้องทะเลน้ำตื้น หรือท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโพด ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านซับน้อย หมู่บ้านซับเหาะ หรือหมู่บ้านเนินสวรรค์ หมู่บ้านซับดู และหมู่บ้านใกล้เคียงบริเวณแถวนี้ ที่เชื่อมโยงกับท้องทะเลดึกดำบรรพ์แห่งนี้ ส่วนที่จะพบเห็นได้ง่ายก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ช่วงหน้านี้ชาวบ้านเกษตรกรก็ทำอาชีพปลูกข้าวโพด ทำไร่ทำสวนต่างๆ ก็จะไม่สามารถมองเห็น เราจะสามารถมองเห็นได้ก็ในเมื่อช่วงหน้าแล้งหลังจากเก็บเกี่ยวของผลผลิตชาวบ้านแล้ว จึงจะพบเห็นได้อย่างง่ายดายครับสำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท้องทะเลดึกดำบรรพ์บ้านโพดแห่งนี้ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แมงกีนูนจะพยายามไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้าหาความรู้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมด้วยกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ